คลิปนี้นกจะมาแนะนำแคคตัสที่ให้ดอก และก็มีดอกสวยในช่วงฤดูหนาวค่ะ ห้า สายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์แรกนี่คือแมมคามิเน่นะคะ จริงๆแล้วดอกเขามีหลายสีนะคะ แล้วก็ให้ดอกหรือว่าออกดอกเนี่ยในช่วงฤดูหนาว ดอกมีหลายสี หนามขนหนามก็มีหลายสีด้วยนะคะ มีทั้งขนหนามสีเหลือง สีเข้ม สีน้ำตาล สีช็อกโกแลตนะคะ ไปจนถึงสีออกแดงๆก็มีค่ะ ถึงฤดูหนาวนะคะ ก็เป็นช่วงที่เขาออกดอกได้มากที่สุดไปจนถึงฤดูร้อนค่ะ สายพันธุ์ต่อมานะคะ เป็นแมมลาวอ้าย เป็นอีกหนึ่งแมมนะคะ ที่นกชอบมากๆนะคะ เพราะว่าดอกของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็บานทนด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งแมมที่ออกดอกสวยแล้วก็ให้ดอกได้ดีในช่วงฤดูหนาวไปจนถึงฤดูแล้งเลยนะคะ สายพันธุ์ต่อมาต้นนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะคะ ก็คือแมมกอล์ฟนั่นเองนะคะ ลูกกอล์ฟนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ให้ดอกได้ดีในช่วงฤดูหนาว แล้วก็ถึงแม้ไม่มีดอกนะคะ ก็สวย ดอกที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือหุบไปแล้วนะคะ ช่วงที่นกถ่ายคลิปก็เป็นช่วงเกือบเย็นแล้วค่ะ ใครที่มีแมมกอล์ฟอยู่ในมือนะคะ ถ้ารอดอกนะคะ ช่วงฤดูหนาวเนี่ยได้ดูดอกแน่นอนค่ะ สายพันธุ์ต่อมาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแมมนะคะ ที่ให้ดอกในช่วงฤดูหนาวก็คือแมมขนนกขาวนะคะ อันนี้เป็นขนนกขาวดอกชมพูค่ะ สำหรับแมมขนนกขาวก็จะมีทั้งดอกขาวแล้วก็ดอกชมพูแบบนี้นะคะ สายพันธุ์ต่อมา สายพันธุ์นี้นะคะ คือแมมฮุยนะคะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ออกดอกแล้วสามารถออกดอกรอบลำต้นนะคะ หรือมงลงนั่นเองนะคะ ใครที่ชื่นชอบแคคตัสที่สามารถออกดอกได้รอบๆหัวนะคะ นกก็แนะนำสายพันธุ์นี้เลยค่ะ ก็เป็นแมมมิลลาเรียที่ให้ดอกในช่วงฤดูหนาวนะคะ ไม่ได้ให้ดอกตลอดทั้งปี แต่ว่าเมื่อถึงช่วงฤดูนี้นะคะ ฤดูหนาวเนี่ย เราจะสามารถได้เห็นดอกเขาช่วงนี้แหละค่ะ เพื่อนคนไหนนะคะ ใครที่เลี้ยงแคคตัสแล้วบอกว่าไม่เคยเห็นดอกเลย ไม่ได้ดูดอกเลยนะคะ อีกหนึ่งเหตุผลเลยก็คือว่าไม่ใช่ฤดูของการออกดอกของเขานะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงเนี่ยสามารถให้ดอกในช่วงฤดูไหนนะคะ แต่เมื่อถึงวัยของเขาเนี่ยเราจะได้เห็นดอกเขาแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ เลี้ยงแคคตัสให้ได้ดูดอกเนี่ยก็ต้องเลือกสายพันธุ์นะคะ แล้วก็ให้เขาได้รับแสงแดดเยอะๆยาวๆนะคะ แล้วก็เมื่อถึงวัยของเขาเนี่ยเราต้องได้ชมดอกเขาแน่นอนเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนก ได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ